เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ มนัสนันท์ หนูดำค่ะ หนูดูข่าวจากทางเว็บไซต์ หนูตกใจและกลัวมาก เพราะว่าไม่คิดว่าเรื่องจะลุกลามใหญ่โตได้ขนาดนี้ ตัวหนูเองไม่ได้หนีไปไหน หนูออกจากทางโรงเรียนเนี่ย ต้นเดือนสิงหาคม เพราะหนูได้งานที่ประเทศเกาหลี รายได้ดีกว่า หนูเลยตัดสินใจเดินทางมาทำงานที่นี่ เพราะหนูจะได้มีเงินดูแลครอบครัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หนูไม่เคยคิดว่าจะทำให้ตัวเองเด่นดัง หรือว่าจะเป็นวีรสตรีสร้างชื่อเสียงใดๆก็ตาม หนูทำเพราะหนูเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีความรักในหลวง หนูไม่มีสีเสื้อ ไม่มีพวก ไม่มีกลุ่ม หนูทำเพราะใจบริสุทธิ์เพราะหนูรักในหลวง เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณดารุณี หนูไม่เคยรู้จักเธอเป็นการส่วนตัว แต่หนูติดตามข่าวจากทางเว็บไซต์ต่างๆ ได้ยินว่าคุณดารุณีและพวก ชอบว่าในหลวงต่างๆนานา ถึงแม้จะไม่ได้ใช้คำพูดว่าโดยตรงเหมือนใครก็ตาม แต่คนที่มีการศึกษาฟังก็รู้ว่าหมายถึงใคร ตัวหนูเองฟังหนูก็รู้ว่าหมายถึงใคร ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเอ่ย คำพูดเปรียบเปย คำเปรียบเทียบต่างๆ เมื่อหนูได้เจอคุณดารุณีที่ห้างแห่งหนึ่ง หนูเกิดอารมณ์ หนูเลยเดินเข้าไปถามเธอว่า ว่าในหลวงทำไม แต่เนื่องจากว่าหนูเป็นคนที่เสียงดังและก็อารมณ์ในวันนั้น มันเลยทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างเลยดูรุนแรง หนูไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์ที่หนูทำวันนั้น จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่หนูกลัวมากที่สุดคือ แม่น้องของหนูจะเดือดร้อน หนูไม่อยากให้เขาได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แล้วก็หนูก็อยากจะฝากขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้กำลังใจ คอยให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม หนูขอขอบคุณด้วยความจริงใจ แต่หนูอยากจะบอกเลยว่าหนูไม่เคยกลัวในสิ่งที่หนูทำ เพราะหนูไม่ได้ทำอะไรผิด หนูแค่กลัวว่าสิ่งที่หนูทำจะทำให้คนไทยต้องมาตีกัน มาทะเลาะกัน เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่หน้ากองปราบวันที่ ยี่สิบห้า หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีก หนูต้องขอโทษที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง หนูหวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใคร มันเป็นเรื่องของหนูเพียงคนเดียว และหนูอยากจะฝากเรื่องนี้ถึงคุณตำรวจว่า หนูขอเวลาให้หนูได้หมดสัญญาการทำงาน อีกสองเดือน หนูจะกลับไปรับข้อกล่าวหา และก็อยากจะฝากถึงคนไทยทุกคนนะคะ ที่มีความจงรักในหลวงรักจงรักภักดีในหลวง ขอให้แสดงความรักของคุณออกมาโดยไม่มีสีเสื้อไม่มีพวกไม่มีกลุ่มแสดงความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราเริ่มต้นรายการในช่วงนี้นะคะด้วยภาพแล้วก็เสียงกับการปรากฏตัวผ่าน YouTube ค่ะของนางสาวมนัสนันท์หนูดำอดีตครูโรงเรียนนานาชาตินะคะผู้ซึ่งได้เข้าไปถามนางดารุณีกฤตบุญญาลัยแนวร่วมนะคะของกลุ่มนปชว่าด่าในหลวงทำไมค่ะ
ค่ะและหลังจากนี้อีกสองเดือนนะคะเราก็คงจะต้องจับตามองกันละค่ะว่าจากการเดินทางกลับนั้นจะมารับทราบข้อกล่าวหาของทางด้านของคุณครูมนัสนันท์นะคะตามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบนั้นได้ตั้งข้อหาหมิ่นประมาทนางดารณีเอาไว้สถานการณ์ในวันนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องติดตามดูกันค่ะ
ค่ะและเราไปต่อกันอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะไปตามกันที่สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วค่ะกับการนับถอยหลังนะคะว่าวันศุกร์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะบรรยากาศการค้าขายในพื้นที่จะเป็นอย่างไรหลังจากที่ในวันนี้ก็เริ่มที่จะปรากฏสัญญาณการข่มขู่จากคนร้ายออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะโดยเกิดเหตุคนร้ายนะคะที่ขว้างกระดาษค่ะที่ห่อหุ้มด้วยหัวกระสุนไปข่มขู่ที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนั่นเองนะคะในเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนอกจากนี้แล้วค่ะก็พบใบปลิวข่มขู่ของขบวนการอุทิศตนเพื่อ เพื่อประชานะคะของมาลายูฟาตอนีนั่นเองค่ะและด้วยการประกาศนี้นะคะว่าถือว่าเป็นการประกาศทำสงครามจิตวิทยาแย่งชิงมวลชนหรือไม่ค่ะ
ค่ะและอะไรคือนะคะการทำสงครามจิตวิทยาแล้วเกี่ยวข้องอย่างไรนะคะกับการข่มขู่ไม่ให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้ออกมาค้าขายในวันศุกร์เราจะไปพูดคุยกันนะคะกับทางพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณบุญ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับในแง่ของการปฏิบัติการของกลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ยนะคะที่ใช้สงครามจิตวิทยาดำเนินการมาสองศุกร์แล้วแล้วก็วันศุกร์นี้จะเข้าศุกร์ที่สามเนี่ยนะคะคิดว่า ได้ส่งผลอะไรนะคะและก็ทำให้ภาพในการดำเนินการของภาครัฐนั้นประสบความล้มเหลวให้หลายๆคนได้เห็นหรือไม่อย่างไรคะ
เรื่องความล้มเหลวนี่ต้องยอมรับว่าล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับเราเราต้องยอมรับว่าล้มเหลว ทั้งนี้เนื่องจากว่านโยบาย ไม่ว่าจะมีการบูรณาการอย่างไรนะครับนโยบายของรัฐเนี่ยก็ยังเจ้าหน้าที่หน่วยของรัฐเนี่ยก็ยังไม่เป็นเอกภาพตำรวจอยู่ฝ่ายตำรวจทหารอยู่ฝ่ายทหาร ด่านก็ไม่ได้ตั้งอย่างเข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเผื่อขับรถผ่านไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเราสามารถผ่านไปได้ก็เพียงแต่ด่านธรรมดา มันจะเหมือนเดิมครับ
อืม หมายความว่า
ไม่มัน
ค่ะ
พูดแล้วก็มันก็ทำให้ประชาชนในใน ในพื้นที่นะท้อใจ
อืม อืม
ในเมื่อ การป้องกันการ ของจาก จากการใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันไม่เข้มแข็ง
ค่ะ
ไอ้ เรื่องวันศุกร์เรื่องหยุดงานวันศุกร์ก็ตามมา เพราะเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างจะถูกต้องตามหลักของศาสนาอิสลามซึ่งเขาจะต้องใช้วันศุกร์เนี่ยเป็นวันละหมาดใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับ ไอ้ไอ้การที่วันศุกร์ละหมาดใหญ่ มันก็ทำให้คนอิสลามส่วนใหญ่หนึ่งเนี่ย เขาเห็นด้วยและพอยอมรับได้แม้ไม่ได้มีบัญญัติแม้ไม่ได้มีบทบทบัญญัติในศาสนา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวในประเด็นนี้
อืม
เอ่อผมก็ถือว่า ทางฝ่ายเขาได้ใช้จิตวิทยาเนี่ยพอสมควร
ค่ะ
นะครับว่าได้ผลพอสมควร
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเอง คนที่ค้าขายวันพุธก็คงมีแต่ชาวไทยพุทธ
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็ อาจจะมีคุ้มครองได้เฉพาะวันศุกร์ ซึ่งเขาออกมาทำอะไรไม่ได้แต่หลังจากวันวันอื่นๆล่ะ คนที่ถูกคนที่ออกมาค้าขายก็ต้องถูกหมายหัว
อืม ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้มาคุ้มครอง
ค่ะ
นโยบายอันนี้เป็นถือผมถือว่าเป็นนโยบายที่ได้ผลดีมากสำหรับ
อืม
กลุ่ม
ค่ะ
ผู้ก่อความไม่สงบครับ
ค่ะ ค่ะ คือถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งรุนแรงที่สุดไหมคะ ของทางกลุ่มก่อความไม่สงบในแง่ของการทำสงครามจิตวิทยา แล้วก็ดูจะได้ผลมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพราะว่าพูดอย่างที่ผมบอกครับว่ามันมัน ให้ทางชาวไทยมุสลิมด้วยกันแม้จะไม่เห็นด้วยกับกลุ่มกลุ่มก่อการร้ายแต่มันก็มีหลักการที่สอดคล้องกับไปในแนวแนวทางของศาสนา
ค่ะ
คือวันศุกร์เนี่ยมันจะเป็นวันละหมาดใหญ่
อืม
นะครับมันก็ควรจะ เอ่อ แม้จะมีการหยุดงานในวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ได้มีบทบัญญัติไม่มีไม่ได้มีบทบัญญัติไว้ก็ตามแต่มันก็เห็นด้วยส่วนใหญ่เขาก็เห็นด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ เหตุการณ์ของการปิดร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะ ในพื้นที่ทั้งสามจังหวัดนี่ก็ยังคงจะเกิดขึ้นเหมือนกับทุกๆศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะว่า เอ่อ ในในระยะหลังเนี่ย งานของเขาเนี่ยมันไปล้ำหน้ารัฐบาล ฝ่ายรัฐบาลไป
ค่ะ
หลายเท่าตัว
อืม
นะครับในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลเรายังต้วมเตี้ยมอึดอาดยังบูรณาการอะไรไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ อืม แต่เห็นก็มีข่าวเนี่ยนะคะว่ามีการเตรียมการนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่ลงในพื้นที่สามจังหวัดเพื่อให้ความมั่นใจกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะคะ จะช่วยได้ไหมคะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
อืม
หลังจากวันศุกร์ไปแล้วที่อย่างที่ผมบอกว่าพอวันศุกร์พ่อค้าคนไหนขายเขาก็จะมาจดชื่อไป
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาจะมาจดชื่อจดแผง แล้วพอวันพฤหัสหรือวันอังคารเขาก็มายิงทิ้ง
อ่า อืม อืม
ใครจะคุ้มครองเขาจะเขาจะคุ้มครองเฉพาะเพราะจะมาคุ้มครองทุกวันก็ไม่ได้มันก็ต้องคุ้มครองเฉพาะวันศุกร์วันเดียว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่า จะยิ่งส่ง ภาพมาถึงภาครัฐมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเป็นความล้มเหลวของภาครัฐในแง่ของการดำเนินการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับมันเป็นเป็นความล้มเหลวทุกฝ่ายนะครับตำรวจทหารรัฐบาล
อืม อ่า
ผมถือว่าเป็นความล้มเหลวทุกฝ่าย
ค่ะ ถ้าหากในแง่ของ ผู้ที่คลุกคลีกันอยู่ในแวดวงข่าวเนี่ยนะคะ แล้วก็มองดูสถานการณ์ภาคใต้มาอย่างยาวนานเนี่ยนะคะ ดูแล้วเนี่ยนะคะ จะแก้กันยังไงคะ เพื่อที่จะทำให้ ในพื้นที่นั้นสามารถที่จะสร้างความมั่นอกมั่นใจได้เพิ่มมากขึ้นกว่าที่ผ่านๆมานะคะ
ผมก็บอกแล้วว่าว่าการแก้เนี่ยมันต้องมันมันมีอย่างเดียวครับคือต้องพยายามสถาปนาอำนาจรัฐขึ้นมาถ้าเผื่อเมื่อตราบใดที่คุณยังไม่ชนะเขา
อ่า ค่ะ
ทางยุทธวิธี ทางยุทธการนะครับคุณจะไปแก้เรื่องอื่นมันไม่ได้ผลจะเอาเงินไปแจกจะให้อะไรมันก็ไม่ได้ผล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม มองดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะคะ ในในการดำเนินการของทางกลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ยเขาจะเดินไปในแนวไหนอีกคะ เพราะดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากในแง่ของการทำสงครามจิตวิทยา เพราะฉะนั้นรูปแบบในครั้งหน้าเนี่ยคิดแล้วก็ประเมินกันเอาไว้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนคะ
รูปแบบของกลุ่มผู้ก่อผู้ก่อการร้ายในพื้นที่ภาคใต้นะครับไม่ได้แปลกใหม่อะไร
ค่ะ
ลอกเลียนภาพยนตร์มาทุกเรื่อง
อืมค่ะ
ภาพยนตร์ของสหรัฐที่เข้ามาฉายในประเทศไทยเรื่องใดนะสองสามวันนี้ก็เลียนแบบ
ค่ะ
Black Hawk Black Hawk Down เขาก็เลียนเลียนแบบมาแต่ของเรา ของทางฝ่ายเราเนี่ยไม่เคยเลียนแบบเลย
ค่ะ
นะไม่ไม่เคยคิดที่จะลุกให้รับหน้าเขาเราเป็นฝ่ายรับตลอด
ค่ะ
นะครับ
เพราะนั้นดูแนวโน้มจากภาพ
ผมบอกแล้วไงว่า
อืม
อันเดียวที่เรามีกล้องวงจรปิดไว้เพื่อดูเหตุการณ์ล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันต้องมีคนนั่งเฝ้ากล้องไอ้คนนั้นไปไหนคนนี้ไปไหน
ค่ะ อืมอืม
ไม่ใช่เกิดระเบิดแล้วค่อยมาดู
อืม ค่ะก็เลย
แค่นี้ก็ไม่ทำกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยยังคงมีปัญหาวนเวียนซ้ำซากอยู่
ครับ
อืม อืม เอาละค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะท่านคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นพลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์นะคะ ที่ออกมาระบุว่านะคะ การดำเนินการนะคะ ที่ผ่านๆมาของภาครัฐนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ จะมีความมั่นอกมั่นใจในช่วงของวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ ว่าสถานการณ์นั้นนะคะ จะดีขึ้นกว่าสองศุกร์ที่ผ่านมา แต่ในมุมมองของนะคะพลโทนันทเดชนั้นมองว่าคงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวบ้านก็ยังคงปิดร้านค้านะคะ แล้วก็จะมีบรรยากาศเงียบเหงากันในอีกวันศุกร์หนึ่ง ก็เอาเป็นว่านะคะ ในวันศุกร์นี้คงจะต้องรอเกาะติดดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่สามจังหวัดกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก